โอเค อุ้ย เจ็บ ฝั่งนี้ไปได้ปะ ไม่ได้ โอเค น่าจะเป็นฝั่งนี้ ออกมา โอ้ย เจออีกแล้วมา มานี่ มีกับดักไหม ไม่รู้อะ แต่เอาเป็นว่า มา วิ่งมา เออ หลบไม่พ้นเฉยเลยอะไรวะเนี่ย พิงเลยจังหวะนี้พิงเลย เอางี้ มานี่ มาโล่งๆตรงนี้ มา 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 ไม่ไง มา ไม่ไง ฮะใครจะมาอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What? ติดเก้าอี้ มา What? ศูนย์แล้วจังหวะนี้ เฮ้ย โอ้ยนอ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  มา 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 มาไม่ต้องมาเอ๊ะบอกมา วิ่งมา ใครอยากลองดีมา มา ไม่ไง ทำกูตายไปหลายรอบแล้วเนี่ยฮะ มา นี่มันฉาก หน้าปกคลิปแรกนี่วะ มา ใครอยากโดน เข้ามา มึงเข้ามา มา มึงเข้ามา แตกให้เบิด บักใดอยากโดน กระดุนาเดินมาใกล้ๆ มา มีแอบ มีแอบด้วย เฮ้ย มา แพ้ยัง เอ๊ะ <laughs> ตีก่อนเฉยเลยแล้วเนี่ย แขนสั้น เอาไหม เอาไหม ตายหลายรอบแล้วเนี่ย มา เข้ามา โอ้ย กูตีประทัน ประมาณ10ได้ครับ ไม่ถึง ไม่ถึง แบบตะกี้แบบแค่ความฝัน แค่คิดไปเองเฉยๆมา มา ไม่ไง เข้ามา What?
เออ มา แง่งแง่งหยังบ่ต้องมาแง่งแง่ง ไม่นะ ไม่อีกไหมกับดักอะฮะ ไม่อีกไหม เห็นแล้วเนี่ยกับดักเนี่ย ออกมา ลากขวานมายาวๆเลยมา คือฟาดรัวๆมาเลย มาใส่ดากแค่หยัง บ่ต้องมาใส่ดาก ฮะ มาใส่ดากแค่หยัง ไม่ไง จบสักทีนี่ไงเพื่อนเรา นาย เฮ้ย ให้ตื่นว่ะทุกคน แกะเชือก แกะเชือกไม่ได้ว่ะ นี่เอาค้อนมาตีก่อน นั่นไง ไว้เอาค้อนหักด้วย นาย เฮ้ย อุ๊ย เป็นอะไรหรือเปล่านายมาช่วยนายแล้ว อ๋อตกใจหมดนึกว่าใคร นายปลอดภัยแล้วไปกันเถอะ เราจะช่วยนายออกไปจากที่นี่เอง ไปจับมือ มา ไอ้พวกนี้มันตายหมดแล้ว เราจะได้ออกจากที่นี่ใช่ไหม ออกจากที่นี่ไหม โอเค อ้าวต้องก้มลงด้วยโอเค มา ตามมา รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ เฮ้ย เราน่าจะพ้นแล้วนะทุกคน ตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย มีคันโยก หมุนอะไรวะเนี่ย เอาว่าหมุนคันโยก แล้วยังไงวะ เดี๋ยว หมุนไปให้สุดหมุนไปให้สุด เอาให้สุดเลย อ๋อ <laughs> เอาว่ะเสียบเปียโน เดี๋ยวขอเล่นได้ปะ เอ้า โอ้ยเสียงเปียโนขาด โอ้ยนะเฮอสัว ตะกี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะ ให้มันลงมานะ แค่จะเล่นเฉยๆเนี่ย <laughs> น้องกุมหัวโอเคเราไม่เล่นก็ได้ ใครตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ย ใครตรงนี้วะยังไม่พ้นจากไอ้โรงเรียนนั่นอีกเหรอ ฮะ เอ้าอยู่เอาไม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 ่ ปึ๊บโอเค มันทำอะไรของมันวะนั่นอะ เฮ้ย เอาว่ะรู้งาน มา รอให้รอไว้ รอไว้ นี่ไง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคมา ช่วยกันหน่อย แล้วกุญแจไปทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวบอกนะว่าแถวนี้มีประตูให้เปิดอ๋อนี่ไง ไป let's go จับมือจับมือจับมือ โอเคมาโอ้หัวชน เฮ้ยมีคนด้วย ไปไปกันไปกันเฮ้ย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  เฮ้ย เอ้า จับกับกูวะเนี่ย มามามาจับมือมา อย่าฮึบ เอ้า งั้นเดี๋ยวเรา จับมือน้องมา มาค่อยมา เดี๋ยวเราจะค่อยๆย่องไปเอาไอ้ค้อนนะครับทุกคน มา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  ได้ค้อนแล้วมา มาเอามาได้ยินเฉย ไม่ไง เป็นไงเป็นไง ฝีมือพี่ไปน้องเห็นไหม ตามมายังไงวะน่ะ ใครมาเล่นเปียโนแถวนี้วะ จับไม่ได้เหรอเออดึงได้ดิ โอเค ตามมาตามมา ไปดูซิว่าใครเล่นเปียโน โอ้โห เสียงแบบ ไปดูข้างบนก่อน <laughs> มีหยุดด้วยนะ ไปดูก่อนว่าข้างบนมีอะไร เหมือนจะขึ้นไปได้นะ โอเค นี่ไง ช่วยบูสเราหน่อย Let's go ฮึบ ฮึบ เปิด ไม่ได้หรอหรือว่าต้องสองคนวะ ไปอันนี้ผลักได้ โอเค มา ขึ้นมาเร็ว เสียงแบบ เล่นดนตรีที่ หลอนๆอะดนตรีหลอน อย่าบอกนะเป็นคุณครูคนนั้นอีกอะ อ๋อเนาะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ชาร์จเลยโอ้โห ว้าเดี๋ยว มีคันโยก เราต้องไปฝั่งนู้น ก็อะไรบ้างเนี่ย เราต้อง เลื่อนคันโยกเพื่อให้นี่ลงมาใช่ปะ ไป ย่องย่องย่อง โอ้โห มีจังหวะด้วย ได้ เอาว่ะตอนนี้ เราต้องดูจังหวะเพลงด้วย หยุดหยุด เออ นั่นแหละสวย นี่ลากได้ปะ มันลากได้เหรอ หยุด อ๋อ จะค่อยๆลง โอเค โอเค จับจังหวะเสียงเพลงไว้ โอเค ไป ลาก ลากมา ฟังเสียงเพลงดีๆครับทุกคน เกือบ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  ลากมาลากมาลากมา เราต้องขึ้นทางนี้โอเค ฮึบ อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว เตรียมพร้อมครับทุกคน ฮึบ Let's go ไปจากที่นี่กันเถอะ เฮ้ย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  มันเข้าไปไม่ได้อะไรวะ เนี่ยผมไม่ถนัดคีย์บอร์ดเนี่ย แต่ได้ไปเดี๋ยวนึง โอเค เข้าไปเข้าไป เข้าไป เร็วๆดัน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  เออยา เร็ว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  โอ้โหโอ้โห วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งครับแต่วันนี้วิ่ง โดด ปาตัวไลลาปะนี่ เกือบตาย นิ่งเลยจังหวะนี้นิ่งเลย ขึ้นมา เกือบไปแล้ว หนาวด้วย ฝนตกอีกต่างหากอ้าว โอเค หนาวน้องหนาวมา ไป เราต้องไปจากที่นี่ โอ้ย ทำไมเกมนี้มันหลอนอย่างนี้ ตรงนี้มันอะไรวะเนี่ยทำไมทางมันแยกวะ นี่เรากำลังจะไปไหน ก็ไม่อาจทราบได้นะครับทุกคน มา ตามมา ฉันจะพาเธอไปเอง หักไหมเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวผมขออนุญาต save ไปก่อนแล้วกัน โอเค save หน้าจอนะไม่ใช่ save ไอ้นี่ เอาเป็นหน้าปกดีกว่ามั้ง คิดว่านะ ผมอาจจะเอารูปอื่นเป็นหน้าปกก็ได้ไม่เป็นไร <coughs> มาเร็ว มา ไม่จับแขนน่ะ มาโอเค ไปกัน มีลุงด้วยเนี่ย อะไรวะเนี่ย อันนี้ใช่คอลเลกชันหมวกปะ ไม่ใช่วะทุกคน นึกว่าเป็นหมวก เห็นเป็นอันเล็กๆอ่ะไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่เหรอ โอเคไม่เป็นไร ไปเสียเวลา ฝนตก เดี๋ยวน้องหนาว จะต้องเลาะไปทางนี้สินะ อ้าว ไปไม่ได้วะ เพราะเราต้องเอานี่ต่อขึ้นมา ไม่ได้เดี๋ยถ้าเราลงไปมันก็ขึ้นไม่ได้เดี๋ย ปิดฝาได้ปะ โอเคได้ ดึงลากมา แล้วก็ โอเคน่าจะได้ละ มาตามมา ฮึบ ตามมาเจ้าหนู ฮึบ โอเค ไป ฝนตกหนักมากแล้ว เธอน่าจะเปียก มีกระดาษด้วยเอา เฮ้ย มีปวดท้องด้วยอย่างวันนี้ แถวนี้มีอะไรบ้าง ขึ้นได้เฉยเลยวะอะไรวะ เฮ้ย น่าจะไม่มีของแล้วล่ะ หรือว่าอาจจะมองไม่เห็นก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค อะไรเหลืองๆเนี่ย เสื้อผ้าหรือเปล่าน่ะ เฮ้ย อ้าว สรุปเขาคือ เอางั้นก็คือไอ้ มัน ภาคเนี้ยภาค2ก็คือเป็นเรื่องราวก่อนที่ จะเกิดภาค1นี่เอง เนี่ยตัวละครเนี้ยก็คือเป็นตัวละครจากภาค1แล้วเนี่ย What เนี่ยดูดิดูเสื้อกันฝนเนี่ยใช้ได้เลยเนี่ย โอเค แสดงว่าเรื่องราวนี้ก็คือ เกิดก่อนภาคแรก โอเคครับทุกคน ก็หลังจากที่เราได้ค้นพบความจริงแล้วว่าตัวละครที่เราพามาด้วยเนี่ยก็คือเด็กที่อยู่ในภาคหนึ่งนะครับทุกคน โอเค ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ